เพราะการดูดวงมึงจะไปสนใจแต่เรื่องในอนาคต แล้วก็สนใจเรื่องอดีตว่าจะแก้อดีตยังไงเพราะอดีตเป็นผลของอนาคต มึงเลยพยายามจะแก้ไขอดีตเพื่อให้อนาคตดีแต่ไม่แก้ที่ปัจจุบันนั่นแหละเรียกว่าประมาท มึงอย่ามาพูดว่าดูดวงเพื่อให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท มึงโง่ โง่แล้วไม่ยอมรับความโง่ของตัวเอง เถียงข้างๆครูแบบไม่มีเหตุผล กูถึงบอกไงมึงเอาชนะเหตุผลกูไม่ได้ ให้ตายมึงก็ชนะเหตุผลกูไม่ได้ เพราะเหตุผลที่กูพูดคือความจริง มึงเถียงกูยังไงมึงก็ตาย มึงจะเถียงกูยังไง อีผู้ที่ด่าน่ะ เอาเหตุผลมาคุยกับกู ที่กูด่าน่ะกูสังเวชต่อประเทศนี้เหลือเกิน กูสังเวชต่อพวกมึงที่ยังดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยชีวิตมึงดีขึ้นได้ โดยลืมไปว่ากรรมคือการกระทำของมึงเอง มึงจะไปแก้ไขการกระทำได้ยังไง ถ้ามึงไม่แก้ที่ปัจจุบันของมันจบไปแล้วมึงจะย้อนอดีต time machine กลับไปแก้ยังไง มึงต้องแก้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าบอกให้พึ่งตนพึ่งธรรม มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่มึงกำลังเอาหมอดูเป็นสรณะในชีวิตมึงแล้ว มึงกำลังเอาหมอดูเป็นที่พึ่งในชีวิตมึงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนพึ่งธรรม มึงพึ่งอะไรกัน มึงหลงลืมคำสอนพระพุทธเจ้าหมดแล้ว มึงหมดศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าหมดแล้ว แต่อ้างว่าตัวเองเป็นพุทธพุทธพุทธ มึงกลับไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่มึงทำอยู่มึงกำลังอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าหรือเปล่า มึงเข้าใจหลักคำสอนของศาสนาพุทธจริงๆไหม มึงเข้าใจหลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าที่พระองค์ทรงขวนขวายในการตรัสรู้ธรรมนี้เพื่อพวกมึงทุกคน ฝึกฝนบำเพ็ญกิริยากริทุกขกิริยา แสวงหาความพ้นทุกข์ตลอดหกปีด้วยความยากลำบาก เพื่อจะขวนขวายในการสอนธรรมนี้ให้พวกมึงพ้นจากความทุกข์ แต่มึงกลับไม่คิดจะขวนขวายในหลักคำสอนของพระองค์ไปนั่งพึ่งพาในสิ่งที่ไม่เป็นสรณะในชีวิตมึงได้เลย ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมแก่ชีวิตมึงได้เลย ไม่อยู่กับหลักสัจจะความจริงกันเลย อยู่แต่กับความเชื่อ ไม่ประกอบด้วยเหตุและผล ไม่มีเหตุผล มึงเชื่อได้ยังไง ไม่มีคำอธิบายมึงเชื่อได้ยังไง ไม่มีหลักเกณฑ์หลักการมึงเชื่อได้ยังไง การที่มึงไปเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการนั่นเรียกว่าเพ้อเจ้อไร้สาระ แล้วมึงจะอยู่กันยังไงสุดท้ายมึงก็ทุกข์ถึงตายหรือทุกข์เจียนตาย เพราะอะไร ทำไมมึงถึงทุกข์ถึงตายหรือทุกข์เจียนตาย เพราะมึงไม่อยู่บนเหตุผลความจริงมึงอยู่แต่ความเชื่อ มึงคิดว่ามึงเป็นหนี้มึงก็เลยไปพึ่งหมอดูให้หมอดูแก้หนี้ มึงคิดว่าผัวเมียมึงกำลังทิ้งมึงก็ไปพึ่งหมอดูให้หมอดูช่วยมึง ว่าจะมีวิธีการแก้ยังไงให้ผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหลง มึงอยากได้โปรเจกต์งานใหญ่ๆอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆมึงก็ไปพึ่งหมอดูให้หมอดูทำวิธีการทุกวิธีการเพื่อให้เขาซื้องานมึง แต่มึงลืมเหตุผลไปว่ามึงได้ทุกสิ่งมาด้วยการกระทำของมึงเอง มึงลืมไปว่าการกระทำทุกอย่างในชีวิตมึงที่มึงต้องรับผลมันเกิดจากกายวาจาและใจของมึงเอง กายวาจาใจดีให้ผลดีกายวาจาใจชั่วให้ผลเลว มึงต้องตั้งสติกันแล้วสังคม ขาดสติก็ได้มากขนาดนี้เหรอกูถามจริงๆมึงจะสอนลูกสอนหลานมึงยังไง เวลาลูกมึงสอบไม่ติดมึงก็จะสอนเขาว่าอ้าวไปหาหมอดูนะว่าจะสอบติดไหมให้เขาพยากรณ์ถ้าสอบติดโอเคไม่ต้องอ่านหนังสือเพราะมึงสอบติดตามหมอดูพยากรณ์แน่นอน มึงไปถามหมอดูจะสอบติดราชการไหมสอบติดแน่นอนโอเคไม่ต้องขวนขวายในการอ่านหนังสือเพราะกูสอบติดตามหมอดูบอกแน่นอน จะทำยังไงให้รวยมึงไปปรึกษาหมอดูหมอดูบอกรวยแน่นอน มึงก็เลยหยุดที่การทำกิจทำงานทุกอย่าง ตั้งอยู่บนความประมาททุกเรื่อง แล้วการกระทำทางกายวาจาใจของมึงไปไหน กูถามจริงกายวาจาใจของมึงไปไหน ผลของกรรมคืออะไร แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี อะไรจะกันกรรมมึงได้หมอดูกันกรรมมึงได้เหรอ หมอดูวิแนะนำวิธีกรรมมึงจำไว้ กรรมแก้ได้ทางเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าทรงบรรลือสีหมาสวิธีเดียวเท่านั้นที่แก้กรรมได้คือมรรคแปด นอกนั้นแก้ไม่ได้ คำสอนเดียวที่ถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นมึงไปฟังคำสอนใครอ่ะหมอดูร่างทรง แล้วมึงจะพ้นจากความทุกข์ได้ยังไง มึงไม่อยู่ในศีลสมาธิปัญญา กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่พวกมึงอะไร มึงกำลังให้สัตว์โลกเป็นไปตามหมอดู มึงไม่ใช่พุทธังสรณังคัจฉามิ แต่มึงเป็นหมอดูสรณังคัจฉามิ มึงไม่ใช่ธัมมังสรณังคัจฉามิ แต่มึงกำลังเป็นพยากรณ์สรณังคัจฉามิ มึงไม่ใช่สังฆังสรณังคัจฉามิ แต่มึงกำลังเอาหมอดูร่างทรงเป็นสรณังคัจฉามิ ใครควรให้ดีนะมึงยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าคนพุทธอยู่หรือเปล่า ใครควรให้ดีนะ มึงยังมีหน้ามาพูดกับคนอื่นหรือเปล่าว่าใครผิดใครถูก ทั้งทั้งที่มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกคืออะไร แล้วทำไมมึงถึงกล้าด่ากูว่ากูผิด กูกล้าด่ามึงที่มึงเชื่อหมอดูเพราะกูรู้ว่ามึงมีความเห็นผิดกูจึงมึงด่ามึงได้แล้วกูอธิบายได้เป็นฉากๆเลยว่าผิดยังไง มึงควรมาศึกษาพระไตรปิฎก ไม่ใช่ไปศึกษาตำราเวทมนต์คุณไสย ไม่ใช่ไปศึกษาตำราพระเวท ไม่ใช่ไปศึกษาตำราหมอดูร่างทรง ลัคนาราศีเดือนปีเกิด มึงควรศึกษาต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำตัวนี้ไปเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของตัวมึงเอง ไม่ใช่ไปนั่งเชื่อหมอดูร่างทรงพยากรณ์ทำนายทายทัก ว่าชีวิตจะเป็นแบบนั้นชีวิตจะเป็นแบบนี้ประเทศจะเป็นแบบนั้นประเทศจะเป็นแบบนี้แล้วมึงก็ไปเชื่อ กูถามว่าถ้ามันพยากรณ์พลาดมา ที่มึงเชื่อมาตลอดแล้ววันนี้เขาพยากรณ์พลาดอีก แล้วมึงก็เชื่อ มึงคิดว่าความชิบหายจะเกิดขึ้นไหม มึงรู้ได้ยังไงว่าเขาจะพยากรณ์ถูกไปตลอด ไม่มีแต่ที่จะอยู่กับมึงตลอดคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต กระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นนี่แหละจะอยู่กับมึงไปตั้งแต่วันเกิดยันวันตาย ตายไปแล้วข้ามภพข้ามชาติมันก็ยังจะคอยอยู่ติดตัวกับมึงไป เพราะนั่นคือกรรมคือการกระทำของตัวมึงเอง ไอ้สิ่งนี้จะอยู่กับมึงไปชั่วนิจนิรันดร์กาลจนกว่ามึงจะดับถอนอุปทานออกได้ สิ่งที่ติดตัวมึงคือกายวาจาใจ ไม่ว่าจะทุจริตไม่ว่าจะสุจริตมันจะอยู่กับมึงไปตลอด หมอดูไม่ได้อยู่กับมึงไปตลอด การพยากรณ์ทำนายทายทักไม่ได้แม่นไปตลอด เพราะมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา วันนี้พยากรณ์ถูกพรุ่งนี้พยากรณ์ผิดแต่มึงเชื่อมั่นไปแล้ว ชีวิตมึงจะเดินสู่ความชิบหายล่มจม เพราะอะไรเพราะครั้งแรกมันพยากรณ์ถูกครั้งสองพยากรณ์ถูกมึงจะเชื่อและศรัทธาเขา ถ้าวันหนึ่งมึงทำตามเขาบอกทุกอย่างแต่ปรากฏเขาพยากรณ์ผิดชีวิตมึงชิบหายใครจะรับผิดชอบ มึงไงไม่ใช่กูแน่นอนกูไม่รับผิดชอบ เพราะมึงโง่เอง กี่ครั้งมาแล้วก็ไม่เคยเข็ด ไม่คิดจะเข็ดจริงๆกูไม่เข้าใจ โดนให้ทำพิธีกรรมโดนให้สะเดาะเคราะห์โดนให้แก้ไขชะตาชีวิต กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่เคยมีหอกอะไรดีขึ้นก็ยังเชื่อมันอยู่ได้ หมอดูมีถูกผิดอาจารย์จะให้ถูกอย่างเดียวก็ในเมื่อมีถูกมีผิดแล้วมึงจะไปฟังทำไมอ่ะ ก็กูถามเนี่ยว่าถูกแล้วได้อะไรตอบกูสิ ทำไมไม่ตอบวะ ใครจะเป็นตัวแทนหมอดูไหมขึ้นมาคุยกับกูได้นะเดี๋ยวกูจะให้มึงขึ้นใหม่ เอาไหม กูจะดูซิระหว่างมึงกับกูใครจะมีเหตุผลมากกว่ากัน เนี่ยให้ทุกคนมันฟังให้เห็นชัดเจนกันแต่ลองดูซิใครจะกล้า แล้วมาแย้งเหตุผลกับกูกูจะดูระหว่างมึงกับกูใครจะมีเหตุผลมากกว่ากันมา เอาเฉพาะเรื่องการพยากรณ์ทำนายทายทักไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเอาเรื่องเดียว ว่ามันจะแก้ไขชีวิตมึงให้ดีขึ้นกว่าเดิมยังไง กูเอาคนที่มั่นใจอ่ะใครมั่นใจว่าการพยากรณ์ทำนายทายทักมีผลต่อการใช้ชีวิตของหนึ่งมา กูจะรอดูมึงใครจะมีเหตุผลมากกว่ากัน ฝนจะตกว่าฟ้าหึมหึม คุยกันเลยกูจะรอดูว่ามึงกับไอ้กูกับใครจะมีเหตุผล แล้วมึงอย่าแถนะ